ช่วงดูดีมีชัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่วงดูดีมีชัยกับ Chai MakeUp เช่นเคยนะครับ เมื่อเช้าตื่นมาเนี่ยอากาศเริ่มจะเย็นแล้วครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะแนะนำคุณผู้ชมในเรื่องของการดูแลริมฝีปากครับ ให้สาวๆเนี่ยมีริมฝีปากที่สุขภาพดีตลอดหน้าหนาวนี้กันเลยนะครับ มาเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะแนะนำกันสักหกข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยครับคุณผู้ชมอาจจะดูแลริมฝีปากของคุณด้วย oil นะครับ ซึ่งเป็นสารสกัดที่อาจจะสกัดมาจากพวกเมล็ดละหุ่งนะครับ หรือว่าเมล็ดดอกทานตะวันนะครับ หรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้นะครับ วิธีการใช้ก็คือคุณผู้ชมอาจจะแบบว่า ใช้ cotton bud นะครับ จุ่มไปที่น้ำมันต่างๆที่บอกมานะครับ แล้วก็เอามาเคลือบที่ริมฝีปากคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็อาจจะมีการนวดเบาๆนะครับ ก็จะทำให้ริมฝีปากคุณเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับข้อสองก็คือการใช้พวกเจลว่านหางจระเข้นะครับ แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ ว่าอย่าใช้หางจระเข้จากต้นมาเลยนะครับ เพราะว่าแทนที่ริมฝีปากของคุณเนี่ยจะสุขภาพดีเนี่ยอาจจะทำให้เป็นแผลเป็นอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการสักนิดนึงที่อยากจะแนะนำก็คือเวลาไปเลือกอพวกสารสกัดจาก ว่านหางจระเข้ที่เป็นลักษณะเจลนะครับ คุณผู้ชมอาจจะดูนิดนึงนะครับว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ จากนั้นเนี่ยก็เอามาเคลือบริมฝีปากของคุณเนี่ยริมฝีปากเนี่ยก็จะ นุ่มชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการสครับริมฝีปากครับ เพราะว่าริมฝีปากของคุณเนี่ยถ้าเกิดแตกแห้งเป็นขุยพวกผิวชั้นต่างๆที่มันลอกออกมาเนี่ยมันอาจจะเกาะอยู่ที่ริมฝีปากของคุณผู้ชมนะครับ วิธีการก็คืออาจจะใช้นิ้วของเราก็ได้นะครับคลึงไปที่ริมฝีปากนะครับ นวดเบาๆแล้วก็สครับออกนะครับ ก็จะทำให้พวกแบบเซลล์หนังที่แบบตายแล้วเนี่ย หลุดลอกออกไปได้ง่ายนะครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมก็คือการใช้พวกแบบว่า แปรงสีฟันฮะคุณผู้ชมอาจจะเป็นแปรงสีฟันที่มีลักษณะซอฟต์มากๆนะครับ หรือว่า อาจจะจับดูเนี่ยขนนุ่มสุดๆเลยนะฮะแล้วก็มาปัดพวกแบบว่า ขุยต่างๆนะครับ ชั้นผิวหนังเนี่ยจากริมฝีปากเนี่ยออกไปนะครับ ก็จะทำให้ ผิวหนังชั้นใหม่ที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นครับ อีกหนึ่งข้อนะครับ ข้อที่สี่ครับก็คือเรื่องของการใช้น้ำผึ้งครับ อาจจะเป็นน้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า พวกน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะช่วยทำให้สมานแผลได้ด้วยนะฮะ จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีริมฝีปากชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นครับ อีกข้อหนึ่งครับ อันนี้จากภายในเลยครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมต้องรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะครับ พวกอาหารที่ประกอบไปด้วยพวกซัลเฟอร์นะครับ อย่างพวกไข่นะครับ พวกกระเทียมนะครับ ก็ช่วยทำให้ริมฝีปากคุณเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นมากขึ้น อย่าลืมด้วยนะครับ พวกอาหารที่ประกอบไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี เนี่ย ก็จะช่วยทำให้ผิวพรรณหรือว่าสุขภาพของคุณเนี่ยดู ดูดีขึ้นด้วยนะครับ รวมทั้งริมฝีปากด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ผลไม้พวกตระกูลเบอร์รี่เนี่ยก็จะช่วยทำให้ ผิวพรรณและก็ริมฝีปากดีขึ้นด้วยครับ อีกข้อนึงครับสำคัญมากๆเลยคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือการดื่มน้ำครับ การดื่มน้ำอย่างเพียงพอสำหรับร่างกาย แล้วก็ รวมไปถึงริมฝีปากด้วยครับ ก็จะทำให้ สุขภาพแล้วก็ริมฝีปากคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับมากๆเลย อย่าลืมนะครับ ดื่มน้ำสักอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้วเนี่ย แล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะครับ จะทำให้สุขภาพริมฝีปากของคุณดีขึ้นครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ Chai MakeUp อยากจะแนะนำในเรื่องของทางลัดอย่างหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยมีไว้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการใช้ลิปบาล์มนะครับ พกไว้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ทาไปที่ริมฝีปากของคุณนะครับ ได้บ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้สิ่งที่คุณดูแลมาทั้งหมด หก ข้อเนี่ยล็อกความชุ่มชื้นของผิวของคุณได้ดีครับ และวันนี้นะครับ Chai MakeUp ต้องจากลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ